สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่ามี้เข้าสวน
ดอกแตงกวา นี่คือแตงกวานะคะทุกคน มุมนี้โดนแมลงกัดนิดหน่อย เจออะไรแล้ว แทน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  แตงกวา โอ้โห รอบนี้ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน ดูมือน้ำสิ ทุกคนซื้อแตงกวากินเคยเห็นต้นหรือเปล่า ไปเด็ดแตงกวากันทุกคน นี่คือขั้วนะคะ เห็นไหม เด็ดดังป๊อก กึก ได้มาแล้ว ดูใกล้ๆกันทุกคน มันมีหนามนะ เห็นไหม เห็นตุ่มๆไหม รอบนี้ที่บ้านได้ต้นพันธุ์ใหญ่มากค่ะ ลูกใหญ่มาก เท่ากำมือเลย มีอีกไหมนะ ไปดูมุมอื่นกันสิ ที่บ้านรอบนี้ไม่ได้ทำค้างค่ะ ปล่อยให้อยู่ที่พื้น เลื้อยตามอัธยาศัย ไงจ๊ะ เจ้าดอกแตงกวา เวลาเราจะหาเราก็ต้องมาพลิกเอาข้างใต้อย่างนี้นะทุกคน ใต้ใบ บางทีเราก็มองไม่เห็นใบมันใหญ่เหมือนกัน ปิดมิดเลย ดอกเยอะเอาการอยู่ น่าจะลองเก็บล็อตหน้าน่าจะเยอะ เก็บได้ทุกวันทุกวันเลยนะคะ ถ้าถึงเขาเริ่มออกแล้วเขาจะออกเรื่อยๆเลย
สรุปจบ วันนี้หาเจอแค่ลูกเดียวค่ะ เดี๋ยวไว้ไปหาต่อนะ ลูกใหญ่มาก